แล้วก็มีมีอีกเรื่องหนึ่งครับเวลาเวลาเวลาสมมติขออะไรอย่างเงี้ยครับเอ่ออะไรขอที่เยอะๆนี่มักจะไม่ค่อยได้ครับแต่ถ้าเกิดขอแค่ส้มตำลาบก้อยอะไรจะได้จะได้บ่อยครับ
มัน
มันทำไมไปขอเป็นอย่างอื่นมันไม่ค่อยได้แบบนี้มั้งครับ
มัน มัน เรื่องพวกนี้มันเล็กน้อยเนี่ย เทวดากิ๊กก๊อกก็ทำก็หาไม่ได้
อืม
เทวดาแถวนั้นน่ะเพราะเวลาเราขอเนี่ย สมมติเรานั่งขออยู่เนี่ย ถ้าเทวดา แถวๆนั้นน่ะรู้ ภูมิแถวนั้นน่ะรู้ใช่ไหม
ครับ
องค์อื่นเขาไม่รู้เพราะเขาไม่ได้ มาที่ตุ ตุขอ ยังไม่เข้าใจเรื่องของการขอตุขอขอตรงที่สวดมนต์กันเยอะๆเนี่ย เนี่ยสวดตามเวลาเนี่ยเพราะตามเวลาเนี่ยคนมันเยอะขึ้นมันเยอะเทวดามันมาเยอะ เข้าใจไหมเออ
โอ้ได้เคล็ดลับแล้วครับ
ขอตอนตอนตอนนี้
โอ้ถ้าหลวงตาบอกแต่แรกนี่หมดเรื่องแล้วครับ
อย่า
สรุปแล้วต้องขอตอนสองทุ่มครึ่ง
อันนี้จะไปบอกใครนะ
โอ้ครับครับผมจะเก็บเป็นความลับเลยครับ
ความลับเลยนะอย่าบอกใคร
สองทุ่มครึ่งครับ
ประมาณนี้แหละ
แล้วถ้าเกิดมีหล่อพระอะไรพร้อมๆกันมากๆโอ้
นั่นนะถูกเลย ตรงนั้นน่ะมันมีพลังงานเยอะ
ครับ
ไม่มีเทวดาองค์ไหนไม่มาหรอกเพราะบุญมันเยอะ มันต้องดูมันต้องพิจารณาเอ๊ะตรงไหนมัน นี่ไปขอคนเดียว
เออผมก็ว่าครับ
เออไปขอคนเดียวกับเทวดาแถวนั้นแหละ
เพราะ เพราะตอนอื่นมัวมัวแต่ขอให้วัดขอให้หลวงตาอยู่ครับ <laughs> ลืมขอให้ตัวเองหรือขอตัวเองตอนตอนอยู่เป็นคนเดียวครับ
มัน
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่สองทุ่มครึ่งนี่จะต้องเผื่อตัวเองด้วย
ที่ตู้ฝึกเนี่ยมันเป็นเครื่องอยู่นะนะมันเป็น เล็กๆน้อยๆที่ที่ให้เราอยู่
แต่มันก็มีกำลังใจแล้วก็ตื่นเต้นดีนะครับ
ถูกนี่แหละเครื่องอยู่ล่ะ
แล้วก็ มันก็ภูมิใจว่าเออเฮ้ยหลวงตาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลอกเราเนี่ยเราก็ มันก็จริงแล้วก็พิสูจน์ได้แล้วอะไร
ก็ถูก
ก็เลยภูมิใจ
ถ้าตู้ไม่ฝึกอย่างนี้เนี่ยตู้ก็หาเรื่องอย่างอื่นอยู่ดีอ่ะ ใช่ไหม
เออมันก็จริงครับ
เออ ก็จริงไง
ครับ
ก็อยู่ในเนี่ยก็อยู่ใน กรรมฐานน่ะ นะ ฐานอยู่กับพระอยู่กับบทสวดอยู่กับการพิสูจน์ ว่าสวดมนต์แล้วอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย มันมีประโยชน์อะไรไหมอะไรประมาณเนี้ย
เออหลวงตาพอบอกความลับไม่ได้ได้ไหมครับว่าภูมิไหนที่มีกำลังที่สุดครับของ่ายที่สุด
พูดที่ของง่าย
เทวดาองค์ไหนชื่ออะไรอย่างเงี้ยจะได้เจาะจงแบบชัดๆเลยครับ
โอ้ โห พูดยากนะเพราะ เทวดาทุกภูมิอ่ะ ถ้าเทวดาองค์ไหนเป็นโพธิสัตว์หรือปัจเจกภูมิหรือโพ หรือหน่อพุทธภูมิเนี่ย นั่นคือบารมีเยอะ เพราะเขาต้องการฝาก ฝาก การเวียนว่ายตายเกิดไว้กับใครก็ได้ที่เป็นผู้มีประโยชน์เพราะอย่างนั้นอย่างเรานี่เป็นประโยชน์แน่นอนเลย
อืมครับ
ถ้าเขาไม่ให้เป็นไปไม่ได้หรอก อ่า
เพราะเพราะบางทีผมก็คิดว่าเอ๊ะเราไปขอผิดองค์หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
บางทีสมมติไปไปคุยกับแม่นาคอะไรครับสมมติเราไปไปรูปลักษณ์แม่นาคเราไปขอเรื่องนี้โอ้
มันต้อง
ไม่ตรงกับท่านนี่นา
รูปลักษณ์ของนาคก็จริงแต่ต้อง อธิษฐานว่า ตอนนี้นาคองค์ไหนที่เป็นโพธิสัตว์
อ๋อ
เพราะรูปนาคมันเป็นสื่อนาคกันทั้งหมดเลยนะ
ครับครับ
เป็นรูปมีนามไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นาคองค์ใดองค์หนึ่งนะไม่ใช่ เวลาเขาสร้างรูปนาครูปครุฑรูปอะไรเนี่ย ถ้าจุโลกบ้านทั้งสี่เนี่ยหรือรูปพรหมเนี่ยเขาก็ต้อง เป็นกระแสเดียวกันกับพรหมทุกชั้น ใช่ไหมล่ะ
ครับ
พรหมทุกชั้นน่ะ มันก็มีทั้งพรหมที่ปรารถนาเป็นพระเจ้ามั่งเป็นพระปัจเจกมั่งเป็นพระอรหันต์มั่งหรือเป็น ไปตามองค์ใดองค์หนึ่งมั่งแล้วแต่บารมีของแต่ละองค์ไง
ครับ อ่ะทีนี้ถามเข้าไอตอนปฏิบัตินะครับว่าอ่ะอย่างอย่างชั่วโมงหนึ่งเนี่ยสมมติว่าหลวงตาบอกว่า ไม่ ไม่อะไรนะของหลวงตาจะไม่นิ่งนะฮะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นิ่งฮะ
มันเขาผมแบบแต่บางทีมันก็แบบสวดๆอยู่มันก็อยากจะวืบไปอย่างเงี้ยครับ
มันนิ่งมันคือเราก็พักอ่ะ เราพักเราก็ไม่ได้แผ่ พลังงานก็ไม่ไปไหนเรานิ่งเลยอ่ะ
แล้วถามว่าของผมต้องจำเป็นต้องดึงกลับมาไหมให้ให้แผ่
ถ้าจะดึงกลับไม่ต้องไปดึงหรอกต้องแผ่เลย หรือต้องคิดไปตาม ตามที่ตู้จะเอาไปให้ใครอ่ะ ผู้ที่มีบุญคุณผู้ที่เคย ทำประโยชน์ให้กับ ถ้ำให้กับเราให้ใครพวกนี้แล้วแต่ที่คิดออกอ่ะ
โอ้แต่มันก็ยากนะครับมันควบหลวงตาควบคุมได้เลยครับแบบสมมตินะโมแล้วก็วืบไปแล้วครับ มาอีกทีหนึ่งสัพเพพอดีเลยครับ
ต้องหางานทำ จานโน่นมั่งร้อยรูปคำมั่ง
อ๋อ
คือจิตเรานี่นะถ้าเราสวดมนต์เนี่ยนะโมพุทธายะเหมือนเราจะนอนนั่นแหละ
นะครับ
มันก็จะ พอมันเบาเบาเริ่มเบาแล้วมันก็จะหลับแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าไม่หลับก็นิ่งละ
ครับผมผมยังสงสัยอยู่ครับผมเขาเขากดเขาทำไลฟ์ไลฟ์มาแล้วคอผมเอียงเนี่ยครับผมก็ถามหลวงตาว่าหลวงตาครับหลวงตาผมคอเอียงเนี่ยแต่ผมรู้สึกตัวนะครับอย่างเงี้ยหลวงตาก็บอกมันหลับนี่เรา
เออ ใช่
ไม่หลับนะครับหลวงตาอะไรเงี้ยผมก็เลยยังสงสัยแล้วแต่ตั้งใจจะฝึกให้จริงๆจังๆว่าไม่อยากให้หลับเหมือนกันอยากให้เป็นมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
มีประโยชน์ก็ต้องลืมตาถ้ามันจะหลับ ลืมตาดูพระ เอากระแสพระเนี่ย มาที่เราแล้วก็ไปตามที่เราต้องการ
อ๋อแปลว่าวิชาหลวงตานี่คือต้องลืมตาใช่ไหมครับ
ลืมตาแล้วมันก็จะเห็นแล้วหลับตา <laughs> มันก็เห็นนะหลับตาแต่ว่าเวลาใครถามอะไรเนี่ยมันต้องหลับตา ใช่ไหมล่ะ
อ๋อเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วครับโอเคครับ
เออ เออเข้าใจแล้วนะ
ครับครับครับ
นี่เวลาคนถามอะไรเราไม่ต้องหลับตามันก็เห็นแล้วไง
ใช่ครับมันต้องหลับตามันถึงจะเห็นครับ
ถูก
ที่ถ้าเราลืมลืมตาแล้วเราก็จะต่อไปความรับรู้อะไรพวกเนี้ยมันจะผ่านโดย ตาลืมลืมมองก็ได้
ถูกต้องฮะ
อืม
ตาเห็นรูปจิตจะสัมผัสโดยนามธรรม บางคนก็หลับตาถึงจะสัมผัสนามธรรมสัมผัสวิญญาณ
เพราะว่าหลวงตาบอกให้มองข้างข้างทางบอกจะเห็นจะเห็นวิญญาณเราก็ไม่เห็นแต่พอสวดสวดหลับหลับนี่เห็นอยู่นะครับ
อ้าวก็ถูกนะ
แต่พอพอพอจะลืมมองจริงๆนี่ไม่เห็นมีอะไรสักตัวเลยฮะ
<laughs> เพราะเราไป หลับตาไงส่วนใหญ่
โอ้เพราะว่าวิชาหลวงตานี่มีหลายอย่างนะครับที่หลวง
ไม่ใช่วิชาหลวงตาวิชาหลวงพ่อ
ที่หลวงตายังไม่บอก
วิชาหลวงพ่อ
ครับ
มันมีอยู่หลายคนลูกศิษย์ท่านสมัยก่อนนะ
ครับ
เวลาจะดูอะไรต้องหลับตา อยากให้ถามอะไรต้องหลับตาไง
ครับ
แต่ท่านบอกเอ้ยอันนั้นมันช้าท่านบอก ถ้าเองลืมตาสวดเองลืมตากำหนดเนี่ยพอเขาถามปั๊บภาพเกิดปุ๊บเลย เพราะลืมตาอยู่แล้วไง
ครับ
เข้าใจไหม สมมติว่า ตู้เนี่ยใครอยู่มีใครอยู่ข้างหน้าตู้เนี่ยมีคนมาถามว่า ลูกหนูจะสอบได้ไหมเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึก เราก็จะมีความรู้สึกว่าไม่ได้หรือได้
ครับ
ลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมันจะมีความรู้สึกเลยบางทีเป็นภาพเลยไง ไวไหม
ไวครับไว
บางคนก็หลับตาถึงจะเห็น
ใช่ครับ บางบางทีก็เป็นภาพนั่นแหละครับแต่ว่าก็ ไม่แน่ใจแต่ถามไปมันก็เอ้ยก็กลัวเนี่ยแต่ก็อย่างหลวงตาว่านะครับว่าบางทีก็ต้องระวังไม่พูดนะ
ประมาณนั่นแหละ
ถ้ายิ่งพูดก็จะยิ่งไม่ชัดหรือว่า
ไม่ชัดเพราะเวลาพูดเนี่ยคนที่ไม่เชื่อเนี่ยมันจะคือมันจะตีกลับ
ยิ่ง คลื่นตีกลับ
คลื่นเราตีกลับเรา เพราะเขาไม่เชื่อ
อ๋อ
เข้าใจไหม เขาไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อก็เลยตีกลับ
ใช่
อ๋อเราเป็นเหตุที่ทำให้เขา
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ใช่
ก็คือเขาก็จะอาจจะแบบจิตเขาอาจจะไม่ไม่ไม่สบายใจ
เรา เราเป็นเหตุ เราเป็นเหตุให้เขาปามาสเราปามาสหลวงปู่ด้วย
อ๋อ
เข้าใจไหม
โอ้แปลว่าฝึกนี้ก็ยากเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่ยากมันต้องพิจารณาพูดถึง ต้องพิจารณา ระวังท่านบอกให้ระวัง
ครับ
ถ้าไม่ระวังเนี่ยมันจะไม่ชำนาญ
นั่นน่ะอยาก
มันจะมัน
อยากได้ความชำนาญที่หลวงตาว่าเนี่ยฝึกมาตั้งห้าปีหกปีเลยยังบ่ชำนาญเลยนะ
โอ้ยห้าปีหกปีตดจะมาหายเมียนตุ
ครับ
ต้องทำตลอดชีวิตนะฮะ
อืม แล้วเอ่อมีแบบไม่ไม่วิธีมีไม่ไม่มีวิธีลัดอยู่แล้ววิธีก็คือแค่ส่งอารมณ์ให้อารมณ์สบายตลอด
จริงๆแล้วเนี่ยคนยังไม่เข้าใจในพุทธศาสนาพูดถึง แท้จริงแล้วนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับใช่ครับเพราะว่ามัน
พุทธศาสตร์จริงๆมันต้องไล่แต่มนุษย์มนุษย์มีหลากหลายมีเป็นพรหมเป็นเทวดาเป็นเปรตเป็นอสุรกายใช่ไหม ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตเป็นนั่นแต่นี่เรามา สวดมนต์เนี่ย เรามาฝึกกรรมฐานเนี่ยตอนตอนที่เราสวดเนี่ยจิตเราไม่ได้เป็นอย่างอื่นเลย จิตเราไล่จากเทวดาไปพรหมเลย ใช่ไหมเออ
ครับ
เราสามารถจะ สัมผัสได้ได้ดี ดีมากเลยเพราะชั้นพรหมหรือชั้นเทวดาเป็นชั้นที่ผู้เสวยบุญไง
ครับ
ใช่ไหมเออความดีอ่ะมันก็รู้ได้ทั้งไม่ดีไง ถ้าเราลงข้างล่างนะ อารมณ์ข้างล่างคืออารมณ์เป็นอสุรกายเนี่ยเราจะรู้ไหมความดีไม่รู้ แต่ถ้าเราเป็นเทวดาหรือพรหมเรารู้ทั้งดีหรือไม่ดี ใช่ไหมล่ะเออ
หมายถึงถ้าเราละเอียดขึ้นเรื่อยๆเราก็จะทราบเรื่อยๆก็ก็ก็เพิ่งปรับเหมือนกันครับเพิ่งปรับมาสี่ห้าปีเนี่ยครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะพ้นเวทนาไปสมมุติว่า
ถูก ถูก
อ่าสมมุตินะครับสมมุติแบบเมื่อก่อนอย่างเดินจงกรมเงี้ยเดินแล้วก็จนมันมันง่วงหลับมาอะไรแล้วพอไปเอนตัวก็ถึงจะแบบ ครึ่งหลับครึ่งตื่นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มาแบบอ่าสวดสวดตามแบบหลวงตาก็คือใช้ความสบายอะไรเงี้ย
ใช่
จนมันเกิดครึ่งหลับครึ่งตื่นมันมันก็ไปได้เหมือนกันครับหลวงตา
เหมือนกัน
ผมก็เลยว่าเออมันก็เท่ดีนะครับ
หลวงพ่อท่านว่าเองจะปรารถนาอะไรก็ตามเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยเองต้องผ่านพรหม เพราะพรหมมันเป็นชั้นที่ละเอียด เป็นชั้นที่ไม่มีเพศ เป็นชั้นที่อยู่องค์เดียวเป็นชั้น
ครับ
เหนือกามแล้ว
สรุป
พรหมโลกมันเหนือ <laughs> ใช่ไหมล่ะ
ครับ
จะไปไม่เกิดก็ได้ จะสร้างบารมีแล้วก็คิดออก ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออเพราะนั้น ส่วนใหญ่ทุกวันเนี้ย ไป บังคับธาตุมากเกินไป จริงไหมล่ะตัวว่า
ใช่ครับก็ก็เลยว่าเอ๊ะว่าเออมันก็แปลกพอดีได้ฝึกมีโอกาสฝึกทั้งสองแบบอ่ะก็เลยพอจะเข้าใจว่าเอ้ยมันก็ไปได้เหมือนกันนี่นา
ไปได้แต่ช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ถ้าทรงอารมณ์ดีๆเรื่อยๆเนี่ยเร็วนะตัว
ครับ
เร็วนะ
อ่าที่ถามถามลึกกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้
แล้วหลวงตาพอมีวิธีจะดูไงครับว่าว่าคนนี้นี่ อะไรนะบารมีสิบยี่สิบสามสิบหรือว่าขาดอะไรเงี้ยทานศีลเนกขมมะเขาขาดเรื่องอะไร
ดูไม่ได้หรอกฮะ แต่ดูได้เฉพาะบุญแค่นั้นเอง ดูไม่ได้แล้วขนาดนั้นนะ
เอ้าแล้วอย่างนี้ถ้าผมฝึกไปผมจะรู้ได้ไงว่าผมขาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าถ้าจะรู้ก็ต้องบารมีทุกต้องมากนะฮะ
อ๋อ
นั่นนะ เรา ลักษณะเราในขนาดนี้นะเราไม่รู้ลึกขนาดนั้นหรอกครับ แต่เราจะเวียนว่ายตายเกิดสร้างบารมีไปเรื่อยๆในอนาคตเราก็จะรู้
ครับ
ใช่ไหมล่ะ บางอย่างไม่ใช่รู้หมดนะไม่ใช่ เราไม่รู้หรอก
อืมพอดีจะได้ตั้งเป้าหมายครับว่าชาตินี้เราจะเอาเรื่องอะไรเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
รู้ในในอนาคต
ครับ เราจะได้มุ่งนุ่งเน้นไปว่าเออเรื่องนี้แน่เลยที่เราขาดแล้วก็เรื่องนี้เราพอจะพอมีแล้วอะไรประมาณนี้
รู้รู้ รู้ รู้ว่าถ้าไม่หยุดนะเพราะบารมีทั้งหมดเนี่ยมันเป็นลูกโซ่กัน
ครับ ครับ
ทำอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ไปหากันหมดเลย
อ๋อดีดีครับ
เอาก็ถูกแล้ว <laughs> แต่ถ้าเราไปถามคนอื่นเนี่ยซึ่งเขาไม่รู้เนี่ยถ้าจะให้รู้จริงๆเนี่ย ถ้าตู้ทันหลวงปู่นะต้องถามหลวงปู่เลย
ครับ
แต่มาถามหลวงตานี่คงไม่รู้ <laughs> เพราะหลวงตาไปยังไม่ถึงไง
โอ้ไม่ใช่แล้วครับน่าจะได้แล้วครับ งั้นหลวงตาครับที่หลวงตาช่วยหลวงปู่ทุกๆวันเนะครับไม่ไม่ไม่รู้ว่าหลวงตาช่วยหลวงปู่แล้วหลวงตาจะได้อะไรครับแล้วถ้าเกิดผมช่วยหลวงตาเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างครับ
โอ้โห ได้ตัวเองไงได้กำลังตัวเองไง เราได้สอง เป็นสาม หลวงตาได้สอง ได้หลวงปู่ได้หลวงตาแต่เราได้หลวงตาได้ตัวเองสาม ได้คลื่นสามคลื่น
ครับ
เป็นคลื่นที่ ที่จะต้องประคับประคองในอนาคตถ้าทุก ถ้าทุกจะไม่เกิดหรือจะเป็นหน่อพุทธภูมิปัจเจกภูมิหรืออาตภูมิมันก็เร็วอ่ะ เพราะมีตัวช่วย เร็ว
สามารถแซงได้เลยเหรอครับ
โอ้ <laughs> ไม่สามารถเลยล่ะ วืดเลยล่ะ
โอ้ งั้นงั้นแปลว่า รับๆจริงๆก็คือถ้าถ้าช่วยหลวงปู่หรือว่าช่วยหลวงตาเนี่ยในอนาคตหลวงตาก็ทำให้ แซงคนที่เขายังไม่พยากรณ์ได้อย่างนี้เหรอครับ
ได้อะ
โอ้อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ
เพราะเรา อยู่กับใครอ่ะ
เอาบอสใหญ่ครับ
ใช่ ท่านถึงบอกหลวงตาว่าข้าไม่มีอะไรมึง ไม่มีอ่ะเหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้คือพุทธะแค่นี้ ยังไม่ได้รวมเพราะนั้นท่านสร้างมาเลยนะท่านไม่รู้อะไรเป็นไปได้ยังไงแล้วหลวงตาเชื่อท่านถึงได้ ติด ติดเลย ไม่ออกเลย ขนาดเราเนี่ยอยากรู้อะไรเรานึกถึงท่านเรายังรู้เลย
ครับพอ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 ได้ครับ
เรื่องบางอย่างเราไม่รู้เรายังรู้เลยใช่ไหมล่ะเออก็ถูกแล้วอ่ะแล้วจะหนีไปไหนอ่ะ
ครับ ครับใช่
ถ้าเราไปองค์อื่นเนี่ยเขาจะทำได้อย่างท่านไหมล่ะเอา
ครับไม่ได้ครับ
โอ้ไม่ได้
ยิ่งพยากรณ์นี้คงยากครับ
<laughs> ถูกแล้วเนี่ยนี่ได้เลยเนี่ย
แบบว่า
นะ
หลวงปู่ครับหลวงปู่ผมสร้างพระไม่มีประมาณผมสวดจักรพรรดิไม่มีประมาณหลวงปู่เป็นพระศรีเมื่อไหร่นี่พยากรณ์ผมสักองค์นะครับอย่างนี้เหรอ
ใช่
เอาอย่างนี้เลยนะครับ
ลองพูดดิ
ครับครับ
ลองนึกดิ
ได้ครับผมจะได้ทุ่ม
มันก็จะมีความตอบว่า
ทุ่มทุนสร้างหน่อยครับ
เอ็งเอ็งต้องรีบเกิดรีบทำรีบตายรีบเกิดรีบทำรีบตายกว่าจะ ถึงพระพุทธเจ้าองค์ข้างหน้าเองก็ได้บานแล้วท่านบอก
อ่า
<laughs> เยอะเลยนะ เอ็งจะติดกันแล้วกัน
ทีนี้ถามอีกอย่างครับสมมติว่าเราเราสวดมนต์อะไรไปเรื่อยๆหรือว่าทำพระหรือว่า อยู่วัดไปเรื่อยๆอ่ะวิเวกไม่วิเวกอะไรเงี้ยเกิดมันแบบเบื่อเบื่อเงี้ยของตาขี้ก็เบื่อกินก็เบื่อนอนก็เบื่อ มันจะทำยังไงดีครับหลวงตา
คนเบื่อก็คือ
มันมันทำไมถึงเบื่อครับ
มัน ก็คือถ้าเบื่อมากๆคือคืออยากไม่เกิดนะไม่เกิด
อยากไม่เกิด
เอาไม่เกิดนะ ไม่อยากเกิดนะ
อ๋อ
อารมณ์ไม่อยากเกิดนะมันก็เบื่อ
มันมันมันจะเป็นแค่ ส่วนหนึ่งนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับหลวงตา
ก็ถูกแล้วล่ะมันอารมณ์เป็นบางครั้ง
แล้วสิ่งนี้ดีหรือไม่ดีหลวงตาจะสนับสนุนมันไหมครับหรือว่าเราจะทำยังไงดีครับ
มัน มันเกิดเองนะบางทีเราเห็นสภาพทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
เราก็ เบื่อ ใช่ไหมล่ะเออ
ใช่ครับแล้วก็
พอเวลาเราทำสนุกเฮ้ยสนุกดีก็เลิกเบื่อละ มันเบื่อเบื่ออยากๆไงทุก
เออก็นั่นนะครับอย่างมั่นคงนะครับ
มัน มันปกติไง
อ่ะอ๋ออันนี้ถือว่าปกติแล้วครับ
ใช่ถูก
ที่แบบบางบางทีสวดๆไปแล้วโอ้ เบื่อเบื่อ
ปปกติถ้าตู้เบื่อไม่หยุดนะตู้ ต้องไปฝึกแล้วไม่ ไม่อยู่กับผู้คนละไปอยู่องค์เดียวแล้ว
เบื่อนี่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับหลวงตาเบื่อนี่คือแบบเออมันก็
คือ
ชอบแบบเอ้ยมันอยากอยู่แบบสบายสบายเบาๆนะ
ก็ถูกแล้ว ก็ถูก
อ๋ออันนี้
ก็ถูกละไม่ใช่เบื่อจะไปศึกไปโน่นนี่นะไม่ใช่
ครับครับครับใช่ครับ
เออ เบื่อที่จะ อารมณ์ไม่เกิดที่ทุกเคยอธิษฐานในอดีตนะ ใช่ไหมเออประมาณนั้นแหละมันก็เข้ามันก็เกิดความเบื่อ
อ๋อ โอ้เมื่อก่อนเคยมีใครมาถามอะไรหลวงตาอย่างนี้บ้างไหมครับ
มี
โอ้ผมฟัง on air มาไม่ค่อยเห็นเลยครับก็เลย
มี ในอดีตนู่น
อ๋อเลยมาถามบ้าง
ใน
ก็เรื่องสงสัยสงสัยเนี่ย
ในในสมัยที่ยังไม่ได้ on air ผมมาถามแล้วมันไม่ได้บันทึกไว้นะ
อ๋อผมก็ว่าอย่างไอ้เรื่องหลับตานี้ลืมตาก็มีประโยชน์นะครับไอ้เรื่องเอาเอาเบาหรือไม่เบาอย่างเงี้ยก็มีประโยชน์นะครับ
มันมันความไวกับช้าท่านว่า ไอ้หลับตากับลืมตานะถ้าลืมตาเนี่ยมันไว
ครับ
เพราะตาเห็นอยู่ไง
ครับ
คลื่นมันก็เห็นเลยไง
ครับผม
ประมาณนั้นแหละ แต่มันทำไม่ได้ไม่ได้ทำได้ทุกคนนะ
ดี แล้วมีอีกอันหนึ่งครับแล้วพอ เอ่อ บางทีนะครับหลวงตาบอกว่าให้ให้มองหลวงตาอะไรเงี้ย บางทีก็ฝึกมองหลวงตาครับ
เราก็จะเห็น เราก็จะเห็นคลื่น
ครับ
คลื่นของบุญที่เราทำ
บางทีเห็นเป็นความรู้สึกว่าหลวงตาคิดเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ถูก
ไอ้อย่างนี้ผมผมไม่บาปนะครับอันนี้หลวงตาบอกผมกันนะครับ
ไม่บาป ไม่บาป
มันเป็นการฝึกแบบหนึ่งเหรอครับ
ใช่
แล้วแล้วทำไมต้องมองหลวงตาได้องค์เดียวล่ะครับทำไมไม่มองตุไผ่ได้ไม่มอง
เอามัน มันเร็วมันเร็วไง
มัน
มันเร็วไงเพราะมีหลวงพ่ออยู่ด้วยไง
อ๋อเข้าใจแล้วครับคือหลวงตาทรงหลวงปู่ไว้แล้วทีนี้พอผมมองหลวงตามาเลยมีโอกาสได้สัมผัสกับ
ใช่ ตุ๊ก็จะเห็นว่าเอ๊ะ
ครับ ความรู้พวกนี้มากขึ้น
ตอนนี้มันเป็นหลวงตาไม่ใช่หลวงปู่เอ๊ะตอนนี้เป็นหลวงปู่ไม่ใช่หลวงตา
ครับ
เออ อย่างหลวงตาจารย์เนี่ยเอาเป็นใคร
ครับครับ
เป็นหลวงปู่ใช่ไหมถ้าหลวงตาอยู่เฉยๆเป็นใครก็เป็นหลวงตาบางที
ครับ ครับ เพราะบางทีอธิษฐานมาก็มันก็ไปตรงนั้นตรงนี้ก็มีครับ
ถูก
ก็เลยเออเอ๊ะ ก็
ก็ก็ถูกไง นี่คือนี่คือการฝึก
สรุปแล้วคือ
ฝึกฝึกความรู้พิเศษ นิดๆหน่อย
งั้นก็อดอดทนต่อไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ๆมันมัน มันเกิดขึ้นเอง ถ้าตู้ไม่ทำอย่างเงี้ยนะตู้สวดมนต์นานๆเข้าตู้ขี้เกียจเห็นไหมคนขี้เกียจนะ
ครับ
มันเกิดความขี้เกียจเพราะว่า สวดแล้วมันก็ <laughs> มันไม่มีความรู้สึกอะไรไง ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เพราะเขาไม่ได้เอา ไม่ได้ทดสอบไม่ได้พิสูจน์ว่าสวดมนต์แล้วมันได้อะไรไง เมื่อก่อนหลวงตาก็ ไม่ได้สัมผัสอะไรนะตอนที่สวดใหม่ๆนะ เพียงแต่เราไปไหนเราอธิษฐานแค่นั้นเอง อธิษฐานในสิ่งที่เราสวดว่าเป็นอย่างนี้หลวงพ่ออย่างนี้ไหมไอ้นี้อย่างนี้ไหมมันก็เป็นอย่างที่เราอธิษฐานไง เราถึงได้เชื่อไง ก็เหมือนตู้ จับหลวงพ่อปั๊บตู้ก็มีความรู้สึกเลยประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันก็เกิดความเชื่อไปเรื่อยๆว่าเชื่อท่านหลวงพ่อท่านมีบารมีจริงๆท่านสามารถจะช่วยเราได้จริงๆใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับตอนนี้เชื่อครับ
อ่า อ้าวก็ถูกแล้วเมื่อก่อนเราเชื่อไหมล่ะเราก็ไม่เชื่ออีกแหละใช่ไหมพอเรา เข้ามาปฏิบัติธรรม นานมาแล้วแต่เราไม่ได้เข้าใจเรื่องโพธิสัตว์ไง
เออมันก็จริงครับใช่ครับ
ใช่ไหม เราไป ของไม่เกิด เริ่มต้นจากไม่เกิด ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เออเขาจะท่านก็จะสอนเรื่องพวกนี้โดยตรง แต่ถ้ามาที่หลวงปู่เนี่ยท่านก็จะสอนหลากหลาย
เออมันก็จริงครับจริงครับ
หลากหลายเลย
ครับ
เกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม มันอยู่ที่กำลังใจ เนี่ยเองฝึกฝึกไปเนี่ยเองจะรู้กำลังใจถ้ากำลังใจมีเมื่อไหร่ ก็ไม่เกิดก็ได้ท่านบอก
อืมมันก็ตื่นเต้นดีครับหลวงตา
อ้าวก็ตื่นเต้นไงมันถึงได้ โหมันชีวิตมันถึงได้ตื่นเต้นไปไหนโอ้เจอวิญญาณเออเจอมนุษย์เออนู่นนี่นั่นโหตื่นเต้น
อืมก็หลอกหลอกให้เราสวดมนต์ไปเรื่อยๆแล้วจิตเราก็จะพัฒนาไปเรื่อย
ถูก
ๆวันหนึ่งก็ค่อยๆรู้
ใช่
แล้วก็ค่อยๆปรับเอ่อเกี่ยวกับกรรมกรรมเวรของตัวเอง
ใช่
เราก็พอปรับเปลี่ยนจากภพชาตินี้ภพชาติหน้าก็จะสบายขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ถูก
อืม
เพราะมันไปแล้ว
ครับ
อย่าเลยว่า มนุษย์สัตว์วิญญาณที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยมันก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราเนี่ยแหละใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรเรามันอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ พรุ่งนี้มันอาจจะโผล่ขึ้นมาก็ได้ <laughs> เพราะมัน ข้างล่างข้างบนมันก็หมดน่ะ มนุษย์นี่ก็หมดข้างลงไปข้างล่างขึ้นข้างบนมั่ง เราจะรู้ได้มันอยู่อยู่ไหนใช่ไหม
ครับ
เออ มึงมาเมื่อไหร่ตอนนี้กูสวดมนต์มึงมีทุกข์มึงน้อมปั๊บเนี่ย มันอโหสิกรรมแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะเออ
ครับ
เนี่ยคือการ ในศาสตร์ของหลวงพ่อเนี่ยมันเปลี่ยนการ การ อโหสิกรรม จากผู้ที่เคย มีความอาฆาตกันเนี่ย มาเป็นเพื่อนกันมาเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในอนาคต เพราะมันเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิด ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อืมมนุษย์เราเนี่ยมันมีรูปมีนาม แต่โลกวิญญาณเนี่ยมีแต่นามธรรมอย่างเดียวความรู้สึกอย่างเดียว ถ้ามันโกรธก็คือโกรธ ใช่ไหมเออ มันมีทุกข์มันน้อมมาเอาบุญจากเราเนี่ยปั๊บพอมันจิตมันละเอียดเนี่ยมันเริ่มรู้ละ เออมันเริ่มรู้แล้วมันเริ่มเข้าใจแล้วมันอโหสิกรรมแน่นอนนะ
ครับเขาก็มาเทพาด้วยครับ
ถูกนะ นั่นคือบทพิสูจน์ได้เนี่ยในสิ่งที่ท่านสอนไง
ครับ
ทีนี้ในอนาคตเนี่ยเราก็ มันก็หมดไปทีละน้อยมันไม่หมดเลยก็จริงอ่ะแต่มันหมด ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย มึงขึ้นมาเมื่อไหร่ <laughs> กูก็แผ่มึงเมื่อนั้นแหละใช่ไหม แต่ถ้าเขาเป็นเทวดาหรือพรหมเนี่ยก็โอเคละ เขาช่วยเราแน่นอนถ้าเป็นมนุษย์เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่จะเจอกันไม่รู้
ครับ
ถึงเจอกัน เราเป็นเพศของนักบวช มันมองเห็นแล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรมากใช่ไหมล่ะเออ
ครับผม แล้วหลวงตาครับทีนี้ถามไปนิดนึงครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าพอมองหลวงตาแล้วอ่ะไปไปมองคนอื่นต่อเนี่ยมันจะมีผลเอฟเฟกต์ที่เป็นลบไหมครับ
ไม่ลบฮะ
สมมติมองตู้ไผ่มองเอ็ม
มองตู้ไผ่ก็ก็จะ มีความรู้สึกกับตอนนี้จิตตู้ไผ่อยู่อยู่ในคลื่นอะไร
อย่างนี้
เข้าใจไหม คลื่นของมนุษย์เนี่ยมันอยู่ที่ความคิด
ครับ
ถ้าเราบริกรรมอยู่เนี่ยนะโมพุทธายะเนี่ยเราก็จะเห็นเขาทรงเครื่อง ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออถ้าเขาคิดถึงโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะเขาก็อยู่กับโทรศัพท์ประมาณนั้นแหละ คือจิตมันไปเรื่อยๆไง ที่เราเห็นเนี่ยบางทีบางวันเนี่ยบางวันตู้เห็นหลวงตาก็ไม่เหมือนกันหรอก
ครับใช่ครับ
นะนั่นแหละ
หลวงตาคิดหาสตังค์เนี่ยครับ
เอาก็ถูกอ่ะ
เพราะว่าต้องมาทำสถานธรรมแล้ว
ประมาณนั่นแหละ
บางทีหลวงตาก็เหมือนจะเร่งเร่งแบบอะไรเพราะว่าหลวงตาจะต้องแบบอายุมากแล้วหลวงตาก็จะเร่งให้เสร็จ
ประมาณแล้ว มาก
ก็เลย
มากแล้วเราจะเปลี่ยนร่างเมื่อไหร่ยังไม่รู้ไง
อ๋อนิมนต์หลวงตาอยู่อีกสักแป๊บก็ได้ครับ
โอ้โหมันอยู่ไม่ได้หรอกโต๊ะใครก็จะอยู่ได้ ไม่มีใครอยู่ในโลกเนี้ย
เอา
ต้องรีบตายแล้วรีบเกิด
ยังยังสูบความลับหลวงตาไม่หมดเลยครับ ยังมี
สู่ความลับ เนี่ยสูบจากองค์เนี้ย
อะไร
จากหลวงพ่อเนี่ย ท่านมีทุกอย่าง
แต่หลวงปู่บางทีก็เดี๋ยวก็บอกเดี๋ยวก็ไม่บอกครับแล้วบางทีต้องมานั่งพิสูจน์อีกครับว่า ว่าเอ๊ะใช่หลวงปู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือบอกไปเนี่ย เราก็ทำไม่ได้อะ ใช่ไหมท่านก็เลยยังไม่บอก
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
เออท่านยังไม่บอกไม่ใช่ว่าถามท่าน
มันยังไม่ถึงเวลา
รู้ทุกเรื่อง ท่านจะบอกทุกเรื่องเนี่ยจริงมันไม่ใช่นะฮะ
ครับ
บางทียังไม่มีเวลาท่านก็ไม่บอก